สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Double TK นะครับ วันนี้ผมมาเล่นเกม Tree of Savior Neverland มารีวิวเทศกาลหิมะแฟนตาซีนะครับ อัปเดตใหม่ของวันนี้นะครับ นี่ครับ มุมขวาบนเนาะ มันก็จะมีรูปปั้นหิมะนะครับ แล้วก็พิมพ์ว่าเทศกาลหิมะแฟนตาซีนะครับ คลิกเข้าไปเลยปึ๊บ นี่ครับ หน้าตาประมาณนี้ เริ่มวันที่ 19 นะครับ เดือน 12 ครับ ก็คือวันนี้เนาะ ถึง วันที่ 6 เดือน 1 ก็คือปีหน้าเนาะ ก็เหมือนทีมปีใหม่พอดี ทีมคริสต์มาสพอดีครับ ที่ดูจากหน้าจอเนาะ มันจะมีทั้งหมด 6 โหมดนะครับ เริ่มจากด้านขวามือคือถุงโชคคริสต์มาสยังไม่เปิดนะครับ แล้วก็ผจญภัยโลกหิมะอันนี้เปิดแล้ว อันนี้ 18 วัน 8 วันก็ยาวๆนะครับ แล้วก็สงครามปลาแห้งนะครับ ยังไม่เปิดนะ หลังจาก 4 วัน เดี๋ยวผมมารีวิวอีกทีหนึ่ง ของขวัญปีใหม่ อันนี้ก็ยังไม่เปิดนะครับ ทำอะไรไม่ได้ อีก 10 วัน ปาร์ตี้มนุษย์หิมะก็อีก 5 วันถึงเปิด แล้วก็เช็คอินโลกหิมะนี่เปิดแล้วนะครับ นะเราไปเช็คอินก่อนดีกว่า เช็คอินก็ง่ายๆนะฮะ มีวันที่ 7 เนาะ ได้รูปโปรไฟล์ไหม ใช่ นี่ได้รูปโปรไฟล์นะครับ เท่ๆเลย แล้วก็วันที่ 14 เนาะ ได้ฉายานะครับ นักเที่ยวหน้าใหม่ แต่มันจำกัดเวลานะครับ เดี๋ยวมันก็หายไป ด้านบนก็จะเป็นพวกลูกเต๋าเนาะ ลูกเต๋าก็เอาไว้ใช้กันหมดนี่ครับผจญภัยโลกหิมะ นี่ครับ ปึ๊บ กติกาง่ายๆนะครับ เหมือนเกมทั่วๆไปเลย ใช้ลูกเต๋าแล้วก็เดินนะครับ ส่วนลูกเต๋าสีทองก็ เลือกได้ว่านะ จะเดินกี่ก้าว นี่รวบรวมดวงดาวนะครับ แลกรางวัลล้ำค่าเนาะ เนี่ยครับ ถ้าตกแล้วที่มีดวงดาวเนี่ย ได้ก็ได้รางวัลล้ำค่าไป ถ้าหลังผ่านจุดเริ่มต้นเนาะ จะนับไป1รอบ ถ้าสะสมจำนวนรอบได้ก็จะได้รับรางวัลด้วยนะครับ เมื่อหยุดบนช่องต่างๆเนาะ ก็จะมีอีเวนต์เรื่องราวมากมายนะครับ เดี๋ยวต้องลองไปดูนะว่าอีเวนต์อะไรมั่ง ถ้าตกลูกเต๋านี่น่าจะได้ลูกเต๋าสีทองนะครับ ถ้าตกไอ้ตรงป้ายนี่น่าจะเดินเพิ่มเนาะ เมื่ออยู่ที่ช่องโอกาสมาเยือน โอกาสมาเยือนก็จะเป็นแบบ ขวดนะครับ จะสุ่มได้รับ มอบหมายเทศกาลพิเศษนะครับ หลังจากทำสำเร็จจะได้ลูกเต๋าสีทอง อ๋อ เป็น quest นะ เรียกเทพแห่งลูกเต๋ามาเชิญร่วมกิจกรรมต่างๆนะครับ ถ้าตกลูกเต๋านี้เนาะ ที่เป็นเทพนะครับ ต้องตัดสินใจดีๆนะ จะอาจจะได้รับรางวัลดีๆ หรืออาจจะต้องจ่ายค่าตอบแทนเล็กน้อยด้วย โอเคครับ เทพลูกเต๋า ก็จะมีรายละเอียดครับ ยิบย่อยลงไป อ่านได้นะครับเพื่อนๆ นี่ผมไปอย่างเร็วเลยนะ รับลูกเต๋าก่อนครับอันดับแรก ล็อกอินเลยรับไปแล้วก็จะมี quest เนาะมีคำต่างๆก็จะได้ quest นะครับได้ลูกเต๋านะครับ ที่ผมมีทั้งหมด5ลูกนะครับ อันนี้จำนวนรอบที่ผ่านนะ ผ่านครบ6 8 10รอบอะไรเงี้ยก็จะได้ของรางวัลตาม ด้านขวาเนาะอันนี้เป็นอัพบ้านนะก็ดีนะครับ สะสมอีก1ดาวจะได้รับรางวัลนี่ครับโอ้ของตกแต่งเหรอแจ๋วเลยนะครับเนี่ย ผสมครบ3ดาวด้วยแว่นนะครับ เท่เลย โหนี่ก็ดีนะครับเลือกเองได้7ดาว12ดาวได้หมวก18ดาวโอ้นี่แจกแบบสุดยอดเลยนะครับนี่เพื่อนๆต้องกลับมาเล่นแล้วนะ <laughs> ช่วงนี้คนหายไปเยอะนะครับอาจจะเบื่อๆกัน โอ้โหนี่ฮะ เราจัดวางในบ้านนะเท่มากนะ แจกกระหน่ำเลยนะครับ แต่จะเก็บดาวถึงขนาดนี้ไหม <laughs> อาจจะต้องเติมหรือเปล่าอะไรเงี้ย เรามาทอยกันดีกว่า กลุ่มนะครับปุ๊บ ฮะ4นะครับ เดินหน้ากี่ก้าวดีนะอ๋อ มันดูไม่ได้นะมันบังจอนะ ผมมันคลิกง่ายครับ กดแล้วมันก็เดินได้เลย อ๋อมันมีทริคเล็กน้อยนะครับเนี่ยอย่างสมมติถ้าเราจะตกไอตัว ไม่แกะเราก็จำข้างหน้าไปก่อนเนาะ เนี่ยตกปลายเนี่ย เนี่ยครับ เราก็จำนะต่อไปดาวมันก็คือ3ก็เลือก3นะครับ อันนี้คือ3นะ3ถ้าได้ก็ดีครับได้ดาว5นะครับ เดินไปอีก3ป่ะ ได้ของขวัญนะอะไรไม่รู้เดี๋ยวค่อยไปเปิดดูนะครับ นะครับ6นะครับโหเดินโคตรไกลนะก็ดีนะครับจะได้จำนวนรอบด้วย แต่อยากได้ดาวมากกว่านะครับ6โอเค1รอบแล้ว นี่ครับ คลิกไป ผมไม่ได้ดูเลยเมื่อกี้ แย่นะเมื่อกี้มาลงตรงไหนเนี่ย น่าจะ3นะครับที่ผมจำไม่ผิด ปุ๊บ4เอาได้4 <laughs> คิดว่า3เอาไปได้ของตกแต่งละ อันนี้ถ้าตก4แจ๋วเลยนะครับ 5นะ5ถ้าตกนี้เราต้องเอาเลือก1นะครับจะได้ดาว อ๋อได้นี่เหรอ นี่ผมเช็คผิดตลอดเลย อวยพร เราไปดูนะอวยพร เราเป็นภารกิจนะครับ เราต้องกลับไปนะ มีไหมขึ้นไหมไม่ขึ้นนะ เดี๋ยวผมขอดูอีกรอบนะครับ เริ่มงงๆแล้วนี่ รับลูกเต่านะ ป่าแห่งป่าเนื่องจาก อ๋อ มันอยู่ไหนวะเนี่ยป่าแห่งป่า เดี๋ยวผมส่งเฟซกัน ป่าแห่งป่า โอเคครับเพิ่งผ่านมาเนาะ อ๋อมันมี quest อยู่นี่ครับกดได้ผมก็ว่าอยู่ แล้วก็ เดินไป ระหว่างเดินเราก็ไปรีวิวอย่างอื่นก่อนครับของขวัญปีใหม่เนาะจะเปิดอีก10วัน สามารถเข้าได้วันละครั้งนะครับ เปิดทุกวันนะถ้าก็เรากดเริ่มต้นมันจะมีหีบ ร่วงมาจากบนหน้าจอนะครับ แต่ละครั้งคลิกได้รับสูงสุดได้10หีบนะครับ เปิดหีบจะได้รางวัลแบบสุ่มนะแล้ววันที่1กับวันที่2นะครับจะมีหีบของขวัญ ที่ข้ามปีแบบพิเศษนะ สามารถ กดทีก็ต้องมาที อันนี้ครับเจอละเดี๋ยว คราวนะคราวได้ละเดี๋ยวค่อยกลับไปนะครับเดี๋ยวผมขอรีวิวนี้ให้เสร็จก่อน วันที่1วันที่2จะมีหีบนะพิเศษนะเราต้องไปที่เมืองหลวงนะครับถึงจะร่วมกิจกรรมนี้ได้นะ สงครามปลาแห้ง คลิกดูไม่ได้นะครับสงคราม ปลาแห้งถุงโชคก็คลิกดูไม่ได้ปาร์ตี้ก็คลิกดูไม่ได้นะครับ อ่ะเรามาต่อดีกว่า ระหว่างต่อเดี๋ยวผมขอเดินไปทำ quest ก่อนนะครับเนี่ยภารกิจคิว ได้คุยแล้วเราก็ได้ของนะครับชิวๆเลย เลือกเองได้นะ เลือกเองได้ ผมก็จะเลือกอัน2นะ ได้ดาว หรือจะเก็บไว้ก่อนก็ได้นะครับเพื่อนๆ เอาเลือกเองได้เนี่ยมันลงอันไหนก็ได้นะ ผมเก็บไว้ก่อนดีกว่า แต่อย่าลืมมาทำภารกิจกันนะครับ นี่ครับ มอบของขวัญให้เพื่อน ผลิตไอเทมงานฝีมือง่ายๆนะไม่ยาก ไอเทมงานฝีมือก็ตามนี้เลยครับ3ชิ้น เรียบร้อยครับ แล้วกลับไปดูเนาะมันจะขึ้นเครื่องหมายไอ้ลูกศรแดงๆนะครับจุดแดงๆผมยังไม่ใช้นะสีทองเก็บไว้ก่อนแล้วกัน6โอ้โหได้แต่ไกลๆฮะ แล้วก็อะไร ออเดอร์บ้านนะครับจัดทีมสำรวจคุ้มกันนะ ออเดอร์บ้านก็ไปเลยครับ บางท่านแบบสายเติมเนาะบางทีพลังมันเยอะแล้วก็แบบเบื่อแล้วเจอแต่ดันเดิมๆดันที่ง่ายๆอะไรเงี้ยนรกง่ายๆเทพปีศาจง่ายๆอย่างเงี้ยก็เลิกเล่นกันไป แต่ผมก็สู้ผ่านหมดแล้วนะยกเว้นนรก6เอ้ยนรก9นะครับ ยังไม่ไหวนะมันเหมือนโหดขึ้นเรื่อยๆ อันนี้ผมมาเอาออเดอร์บ้านนะครับ นี่เราก็ได้ละจุดแดงๆขึ้นละ รับเลย แล้วถอยไปครับถ้าได้3นี่ดีนะครับ ที่ป้ายเดิน4ช่องนะเดิน2ช่อง3โอ้โหดีมากนะ ได้ดาวแล้ว นี่ครับได้ละเพชรอภันแสง ถ้าประมาณนี้ครับรีวิว ถ้าเพื่อนๆชอบฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมสวัสดีครับ